สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Blue O'Clock Podcast episode ที่ ห้าสิบเอ็ด นะครับ หัวข้อในวันนี้ก็ยังเป็นเรื่องของธนาคารล้มละลายนะครับ ก็ถึงคิวของธนาคาร Silicon Valley Bank ในสหรัฐอเมริกาที่ล้มในสัปดาห์เดียวกันนี้ เป็นธนาคารที่สองนะครับที่ต่อจาก Silvergate Bank ซึ่งคาดการณ์ว่ามันอาจจะรุนแรงกว่าในวิกฤตสินเชื่อซับไพรม์ที่ทางธนาคาร Lehman Brothers ล้มลงในปี สองพันแปด แล้วก็มันอาจจะรุนแรงกว่าวิกฤตโควิด สิบเก้า อีกนะครับ โดยเนื้อหาในตอนนี้เป็นการรวบรวมข้อมูลจากช่อง YouTube ที่ชื่อว่า All In Podcast ที่เป็นเพื่อนนักลงทุน สี่ คนมานั่งคุยแลกเปลี่ยนข้อมูลในเรื่องการลงทุน โดยเฉพาะเหล่าบรรดาบริษัทสตาร์ทอัพ ซึ่งการที่ Silicon Valley Bank ล้มลงนั้นเนี่ยจะส่งผลกระทบโดยตรงต่อธุรกิจสตาร์ทอัพนับพันราย ที่ไม่สามารถจ่ายเงินให้แก่พนักงานภายในบริษัทของพวกเขาได้ ในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้ เพราะเงินของพวกเขาติดอยู่ที่ธนาคาร Silicon Valley ถอนออกมาไม่ได้ ติดอยู่ภายใต้การพิทักษ์ทรัพย์ของทางการสหรัฐอเมริกานะครับ ดังนั้นมันจึงทำให้ระบบนิเวศของวงการสตาร์ทอัพตกอยู่ในอันตราย ซึ่งสตาร์ทอัพในที่นี้ก็หมายถึงสตาร์ทอัพที่มีขนาดเล็กนับพันราย ที่มีพนักงานอยู่ในบริษัทราวๆ สิบ คนถึง หนึ่งร้อย คน ก็อาจจะหายไปจากระบบนิเวศนี้ โดยที่พวกเขาก็ไม่ได้ทำผิดอะไรเลย ส่วนบริษัทเทคบิ๊กเบิ้มอย่าง Google หรือ Facebook นั้นไม่ได้รับผลกระทบขนาดนั้น เพราะพวกเขามีเงินสดอยู่ในมืออย่างมหาศาลอยู่แล้ว โดยวิกฤตการล่มสลายของ Silicon Valley Bank ในครั้งนี้อาจจะทำให้วงการสตาร์ทอัพหน้าใหม่ หยุดลงหรือถอยหลังไปราวๆ สิบ ปีได้เลย โดยบริษัทสตาร์ทอัพหน้าใหม่เหล่านี้ก็คืออนาคตของ จี ดี พี ประเทศสหรัฐอเมริกา ที่จะทำให้สหรัฐอเมริกานั้นสามารถแข่งขันกับประเทศคู่แข่งยักษ์ใหญ่อย่างประเทศจีนและประเทศอื่นๆในโลกได้ ซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นวิกฤตของธนาคารอย่างแท้จริง ที่ผู้คนส่วนใหญ่หมดความเชื่อมั่นในการฝากเงินเอาไว้กับธนาคาร เอส วี บี หรือ Silicon Valley Bank ที่ถือได้ว่าเป็นธนาคารที่มีขนาดใหญ่ติดอันดับท็อป ยี่สิบ ของสหรัฐอเมริกา และหน่วยงาน เอฟ ดี ไอ ซี หรือสถาบันของรัฐบาลสหรัฐที่ให้ประกันเงินฝากจากความล้มเหลวของธนาคารนั้น ก็รับประกันเงินฝากเฉพาะบัญชีที่มีเงินฝากไม่เกิน สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์เท่านั้น โดยจำนวนเงินกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใน Silicon Valley Bank ถูกใช้ไปกับการร่วมลงทุนในบริษัทสตาร์ทอัพ และร่วมลงทุนกับพวก Venture Capital ที่ถือว่าเป็นกลุ่มบริษัทที่ทำการลงทุนในบริษัทสตาร์ทอัพต่างๆอีกทีหนึ่ง และจากการปิดธนาคาร Silicon Valley Bank ก็ทำให้บริษัทประเภทของ Venture Capital ที่เป็นบริษัทกองทุนนั้นเนี่ย พวกเขาก็ไม่สามารถเข้าถึงเงินทุนที่มีเงินฝากอยู่ในบัญชีที่มากกว่า หนึ่ง ล้านดอลลาร์สหรัฐได้ รวมไปถึง Silicon Valley Bank ก็ยังได้ปล่อยกู้ให้กับบริษัทต่างๆ ที่มีหลักทรัพย์มาค้ำประกันด้วย ซึ่งนั่นก็คือเรื่องหลักๆที่ทางธนาคาร Silicon Valley มีส่วนเกี่ยวข้องกับบริษัทต่างๆ ในวงการสตาร์ทอัพนั่นเอง ทีนี้เราก็มาค่อยๆไล่เรียงเหตุการณ์ต่างๆ เพื่อหากันว่า จริงๆ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับ Silicon Valley Bank กันแน่ เริ่มต้นกันที่ปัญหาอย่างแรกที่เกิดขึ้นทันทีเลยก็คือ หลังจากที่ธนาคารปิดตัวลง เส้นทางการเงินก็จะถูกปิดตัวลงด้วย ซึ่งมีเงินฝากหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐในธนาคารแห่งนี้ทำให้ผู้คนไม่มีเงินไปจ่ายค่าบิลต่างๆ ไม่สามารถเข้าถึงเงินฝากในบัญชีได้ ไม่สามารถนำไปชำระเครดิตได้ทำให้ต้องผิดนัดชำระเครดิต และเสียเครดิตทางการเงิน ไม่สามารถจ่ายเงินเดือนพนักงานได้ โดยก่อนหน้าที่ธนาคารจะปิดตัวลงนั้นทาง ซี อี โอ ของ Silicon Valley Bank ก็ได้ส่งจดหมายถึงผู้ถือหุ้นว่า ทางธนาคารจะทำการขาย ยู เอส Treasury หรือพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ เป็นมูลค่ากว่าหมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อทำการปรับ Balance Sheet ให้สมดุล และทำการประกาศขายหุ้นบางส่วนของ Silicon Valley Bank เพิ่มเติม นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมหุ้นของธนาคารจึงร่วงลงกว่าลบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในทันที ที่ตลาดหุ้นทำการเปิดซื้อขายในวันแรก นับตั้งแต่ประกาศ และพอวันที่สอง ก็ติดลบอีกลบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นจึงทำให้ผู้คนทั้งโลกพุ่งความสนใจมายังเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับ Silicon Valley Bank ซึ่งมันทำให้เกิดการบอกปากต่อปากของนักลงทุนและผู้ก่อตั้งบริษัทสตาร์ทอัพทั้งหลายว่า ให้พวกเขารีบถอนเงินฝากออกจากธนาคารโดยด่วนเลย นั่นมันจึงทำให้เกิดเหตุการณ์คลาสสิกแบบธนาคารดั้งเดิมทั่วไปก็คือการเกิด Bank Run คือการที่มีผู้คนแห่ถอนเงินฝากเป็นจำนวนมากพร้อมๆกัน และธนาคารก็มีเงินสดไม่มากพอที่จะให้ถอนได้ เพราะเงินสดก็ถูกนำไปใช้ในกิจการต่างๆในการลงทุนเพื่อหาผลกำไรไปเกือบหมดแล้ว ดังนั้นทาง เอฟ ดี ไอ ซี หรือสถาบันของรัฐบาลสหรัฐ ที่ให้ประกันเงินฝากจากความล้มเหลวของธนาคารนั้น พวกเขาก็รีบทำการสั่งปิดกิจการของ Silicon Valley Bank ในทันทีที่เกิดเหตุดังกล่าวภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง ทีนี้ทางรายการ All In Podcast เขาก็บอกว่าเขาก็ได้โชว์กราฟขึ้นมานะครับว่ามีฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา ฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นเงินฝากของลูกค้าแล้วก็เป็นหนี้สินต่างๆ ก็ถือว่าให้เป็นแดนลบไปนะครับ ส่วนฝั่งขวาเนี่ยเป็นเรื่องบวกๆก็คือเป็นเงินสดแล้วก็ทรัพย์สินต่างๆที่ทาง Silicon Valley Bank ไปลงทุนมา โดยเขาได้ยกข้อมูลจากเมื่อสิ้นปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาว่า Silicon Valley Bank มีหนี้สินอยู่ประมาณ สองหมื่นสองพัน ล้านดอลลาร์ และมีเงินฝากของลูกค้าอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือรวมๆแล้วมีหนี้สินอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ส่วนฝั่งที่เป็นบวกเนี่ยก็มีทรัพย์สินรวมๆอยู่ที่ สองแสน กับอีก แปดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ก็ดูแล้วก็ยังเป็นบวกอยู่นะครับ แต่โดยปกติการทำเงินของธนาคารนั้นเนี่ย พวกเขาก็จะนำเงินฝากของลูกค้าไปลงทุนในสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนที่ดีในระยะยาว เพื่อที่จะได้ให้ครอบคลุมและได้กำไรจากการที่จะต้องจ่ายดอกเบี้ยเงินฝากให้แก่ลูกค้า ซึ่งดูในทางบัญชีแล้วเนี่ย อย่างที่บอกไปว่า ตัวเลขของทรัพย์สินรวมๆนั้นเนี่ย มีมูลค่าสูงกว่าหนี้สินที่พวกเขามีอยู่ ในทางทฤษฎีหรือในทางบัญชีนั้นเนี่ย ก็ยังคงเป็นบวกอยู่ที่ราวๆ หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยทรัพย์สินของ Silicon Valley Bank ที่มีอยู่ สองแสนแปดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐนั้นเนี่ย แบ่งออกเป็นดังนี้นะครับ ก็คือปล่อยกู้ เจ็ดหมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ แล้วก็ถือครองหลักทรัพย์ในระยะยาวอยู่ที่ เก้าหมื่นหนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ แล้วก็แยกออกมาเป็นหลักทรัพย์ที่พร้อมจะขายเป็นเงินสดนะครับ อยู่ที่ สองหมื่นหกพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ เป็นเงินสดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ แล้วก็อื่นๆอีก สามพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยจะสังเกตได้ว่ามีเงินสดในแบงก์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ และก็มีหลักทรัพย์ที่พร้อมขายเป็นเงินสดทันทีอีกประมาณ สองหมื่นหกพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ก็เสมือนว่าธนาคารนั้นเนี่ยมีเงินสดให้ลูกค้าถอนในทันทีอยู่ที่ราวๆ สี่หมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ ดังนั้นถ้ากลับไปดูเงินฝากของลูกค้าที่มีอยู่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐนั้นเนี่ย ดังนั้นเนี่ยถ้าวันใดวันหนึ่งเกิดลูกค้าจำนวนกว่า หนึ่งในสี่ ต้องการถอนเงินพร้อมกัน หรือคิดเป็นตัวเลขอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นสามพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐเนี่ย ก็อยู่แถวๆ สี่หมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐเนี่ย หรือพูดในทางเทคนิคแล้วก็คือก็น่าจะมีเงินพอให้ถอนเพียงพออยู่ ดังนั้นปัญหาจะเกิดขึ้นกับธนาคารทันทีที่มีลูกค้าถอนเงินจำนวนมากกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินฝากทั้งหมด ก็จะเกิดเหตุการณ์ Bank Run ในทันที เพราะทางธนาคารมีเงินสดไม่พอให้ลูกค้าถอนได้ทั้งหมดนั่นเอง โดยปัญหาใหญ่ๆที่เกิดขึ้นกับ Silicon Valley Bank จะมีอยู่ด้วยกันสองอย่างหลักๆก็คือ อย่างแรก เงินฝากของธนาคารนั้นได้ลดลงอย่างรวดเร็ว อันเนื่องมาจากธรรมชาติของสตาร์ทอัพที่ในช่วงตั้งไข่นั้นเนี่ย พอพวกเขาได้รับเงินทุนก้อนใหญ่จาก วี ซี หรือ Venture Capital พวกเขาก็จะทำการ burn money หรือเผาเงิน หรือใช้จ่ายเงินอย่างรวดเร็ว ในการดำเนินกิจการให้เติบโตอย่างรวดเร็วตามสไตล์ของสตาร์ทอัพที่พวกเขาชอบเน้นการเติบโตแบบรวดเร็วในช่วงแรก เน้นใช้เงินไม่เน้นทำเงินนั่นเอง และปัญหาอย่างต่อมาก็คือหลักทรัพย์อย่างบอนด์ที่พวกเขาถือไว้เป็น asset หรือเป็นสินทรัพย์นั้น กลับมีมูลค่าลดลงอันเนื่องมาจากการที่ทางเฟดหรือทางธนาคารกลางสหรัฐ ได้ทำการปรับอัตราดอกเบี้ยที่สูงขึ้น หรือพูดง่ายๆก็คือทาง Silicon Valley Bank นอกจากจะพบกับปัญหาเงินฝากลดลงอย่างรวดเร็วแล้วนั้น พวกเขายังพบกับปัญหามูลค่าทรัพย์สินที่ลดลงอีกด้วย และเมื่อเงินสดลดลงอย่างรวดเร็ว สิ่งที่ทางธนาคารจำเป็นจะต้องทำก็คือ พวกเขาก็จะต้องรีบขายทรัพย์สินที่ถือครองอยู่แบบขาดทุน เพราะต้องขายออกก่อนถึงเวลาที่กำหนดเอาไว้ และ Silicon Valley Bank ก็คืออีกธนาคารหนึ่งที่เกิด Bank Run ที่ผู้คนแห่กันไปถอนเงินจำนวนมหาศาลพร้อมๆกันอย่างรวดเร็ว จนถูกปิดกิจการลง ซึ่งเหตุการณ์นี้ก็เป็นผลกระทบที่มาจากการที่เฟดหรือทางธนาคารกลางสหรัฐนั้น ได้ทำการขึ้นเรทอัตราดอกเบี้ยอย่างรวดเร็วในช่วงที่ผ่านมา และการที่ Silicon Valley Bank ได้ทำการลงทุนในบอนด์ที่เป็นการลงทุนในระยะยาวถึง สิบ ปีเป็นจำนวนมาก ในขณะที่มีค่าใช้จ่ายรายวันรายเดือนที่วิ่งอยู่ตลอด มันก็ค่อนข้างเป็นการลงทุนที่เสี่ยง เมื่อเปรียบเทียบกับระยะเวลาที่กว่าจะได้ผลตอบแทนกลับคืนมา ซึ่งพวกเขาอาจจะมองในมุมหวังผลกำไรมากเกินกว่าความเสี่ยงที่สามารถยอมรับได้ โดยเป็นการจัดการกับความเสี่ยงหรือ risk management ไม่ดีเอาซะเลย และนี่ก็คือสาเหตุที่ธนาคาร Silicon Valley Bank ปิดกิจการล้มละลายลงนะครับ ที่เป็นการรวบรวมข้อมูลมาจาก All In Podcast ของนักลงทุน สี่ คนนะครับ ก็หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยแก่ผู้รับชมรับฟังนะครับ แล้วพบกันใน episode ต่อไปครับ ถ้าหากคุณชอบวิดีโอนี้และคิดว่าวิดีโอนี้นั้นมีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ส่งหัวใจ หรือสมัครเป็น Supporter ก็ได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับทีมงาน Blue O'Clock สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ